กินข้าวกล่องกระเป๋าไปเดี๋ยว กินได้คุยไป ง่ายๆผู้การ ภูธรจังหวัดนนทบุรีไปประจำสปกตรครับเพื่อให้การตรวจสอบในการดูขยายผลทุกอย่างให้เป็นไปด้วยความ รอบคอบรัดกุมครับ
เอกสารมีผลยังครับคำสั่งมีผลยังครับ
ผมยังไม่เห็นแต่ว่าทราบจากโทรศัพท์จากลูกน้องแจ้งมา
อ๋อยังไม่ทราบว่ามีลงคำสั่งเมื่อไหร่มีผลเมื่อไหร่
ถ้ามีผลก็ต้องมีผลวันนี้นะครับ
แล้วจะให้ใครมารักษาการก่อนครับ
ยังไม่ทราบครับก็คงจะเป็นรองผู้บัญชาการที่อยู่ในพื้นที่ครับท่านใดท่านหนึ่งนะที่ เห็นว่าเหมาะสมที่สุด
เบื้องต้นคำสั่งย้ายนี่เป็นผลมาจากการปล่อยปละละเลยหรือว่าการมีส่วนร่วมมีส่วนเกี่ยวข้อง
คือเรามีข้อตกลงกันอยู่แล้วครับโดยเฉพาะคำสั่ง234นะถ้ามีการจับกุมอบายมุขนะในนั้นเขียนไว้อยู่แล้วว่าอบายมุขถ้าเกี่ยวกับบ่อนการพนัน20 คนขึ้นไปนะต้องมีผู้รับผิดชอบตั้งแต่ในระดับของสถานีตำรวจนะจนกระทั่งไล่ไปจนถึงระดับกองบังคับการนะหรือถ้าใหญ่มากๆนะก็อยู่ในข้อพิจารณาว่าจะไปถึงไหนต่อ นะ
ระดับนี้ก็ต้องรับผู้การ
ครับซึ่งการประชุมเมื่อวานนะลืมบอกไปท่านรองผบ.ตร.ท่านกำชับทั้งประชุมว่านับตั้งแต่ประชุมเมื่อวานต่อไปนะถ้ามีการจับกุมนะไม่ว่าจะเป็นหน่วยไหนหรือชุดไหนหรือท่านรักษาการสั่งให้ไปจับนะถ้ามีการจับกุมการพนันนะเลย20รายขึ้นไปนะ พื้นที่รับผิดชอบ ถ้า50รายขึ้นไป ผู้การรับผิดชอบ ถ้า100รายขึ้นไปผู้การรับผิดชอบครับ ครับผมชัดเจนนะ
ไม่ว่าจะเป็นภูธรหรือนครบาลใช่ไหมครับ
ทุกพื้นที่ครับ
นี่เกินร้อย
เกินไปเยอะ
เกิน100นี่เดี๋ยวต้องมาดูครับเพราะว่าก่อนที่ท่านรักษาการจะสั่ง นะแต่ ในความ ละเอียดรอบคอบเดี๋ยวต้องไปตรวจ ครับ
ค่ะ
เป็นจุดเริ่มต้นของเขาในการที่เขาเข้าสู่วงการ มันต้องมีการสัญจรไปมามีรถเข้าออกนะมีน้ำมีไฟก็ต้องใช้มากมี